สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรขอสรุปผลงานข่าวเด่นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังต่อไปนี้ โดยในเดือนนี้จังหวัดยโสธรได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะและกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ และเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ท่านทรงมีต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทยตลอดมาขณะที่ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเดือนนี้จังหวัดยโสธรได้ประสบกับสถานการณ์น้ำท่วมครอบคลุมทั้ง เก้า อำเภอ โดยมีสาเหตุจากอิทธิพลของพายุคาจิกิ พายุหนองฟ้าและร่องมรสุม ซึ่งข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบผลกระทบกับพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย พื้นที่นาข้าวได้รับผลกระทบ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสาม ไร่ พืชไร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ไร่ บ่อปลา หนึ่งร้อยเจ็ด บ่อ และถนนชำรุดถึง สามสิบเอ็ด สาย ซึ่งที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆได้เร่งบูรณาการทำงานเชิงรุกเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรยังได้สั่งการให้จับตาอ่างเก็บน้ำห้วยสะแบกอย่างใกล้ชิด เนื่องจากปริมาณน้ำกักเก็บในอ่างปัจจุบันรวมแล้วกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุ ซึ่งเป็นปริมาณที่ต้องมีการบริหารจัดการอย่างระมัดระวัง พร้อมกำชับให้วางแผนสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งอย่างรอบคอบส่วนด้านปัญหายาเสพติด จังหวัดยโสธรยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องตามนโยบาย No Drug No Dealer ที่ได้บูรณาการร่วมกับยุทธการยุทธสุนทรพิทักษ์ เฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง รวมถึงการค้นหาแบบอย่างการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ เพื่อนำมาเป็นโมเดลต่อยอดการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น โครงการลูกหลานนายอำเภอของอำเภอขอวังที่เตรียมผลักดันขยายผลสู่อำเภออื่นๆ ซึ่งเกิดจากการบูรณาการที่ไร้รอยต่อของทุกภาคส่วน ที่ช่วยกันโอบอุ้มเยาวชนผู้บำบัดให้กลับมาเข้มแข็ง มีกำลังใจ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลายเป็นเด็กร่าเริง และกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และเป็นนักกิจกรรมของโรงเรียน โดยทุกฝ่ายยังคงติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างพลังของชุมชนที่ไม่ต้องการทิ้งใครไว้ข้างหลัง ด้านการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชน จังหวัดยโสธรได้มีการจัดการอบรมถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ เพื่อเสริมสร้างครอบครัวและชุมชนให้เข้มแข็งแบบพอเพียง โดยเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในการใช้ชีวิต และวางแผนอนาคตให้กับเยาวชน ให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง นอกจากนี้ยังมีการสร้างความตระหนักรู้เท่าทันภัยการค้ามนุษย์ ที่แฝงมาในรูปสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่ทุกคนอาจตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว ซึ่งโครงการนี้ได้สร้างทักษะและความสามารถให้กับตัวแทนเยาวชนกว่า สามร้อย คน ให้พร้อมเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแสเมื่อพบเหตุการณ์ต้องสงสัยในสถานศึกษา ขณะเดียวกันเพื่อยกระดับความปลอดภัยในการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก จังหวัดยโสธรก็ได้มีการอบรมทบทวนสร้างเสริมความรู้และปลูกจิตสำนึกให้กับผู้ประกอบการ และพนักงานขับรถบรรทุกให้ได้เห็นถึงความสำคัญในการให้บริการ ด้วยการเพิ่มพูนทักษะความรู้ด้านกฎจราจร มาตรการป้องกันและลดมลพิษจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จากรถบรรทุก รวมถึงการเสริมสร้างเทคนิคการขับขี่ที่ถูกต้องปลอดภัย พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกในการเป็นพนักงานขับรถที่มีคุณภาพ เพื่อลดอุบัติเหตุและความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของสังคม และที่น่าสนใจก็คือการเปิดโครงการอบรมนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ ฝึกเยาวชนขับขี่ปลอดภัย ให้เข้าใจในข้อกฎหมายจราจร การขับขี่ มารยาท และการปฐมพยาบาลเมื่อเกิดอุบัติเหตุ พร้อมฝึกปฏิบัติจริงก่อนการขอสอบรับใบอนุญาตขับขี่ รวมถึงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การข้ามทางม้าลาย การสวมหมวกนิรภัยในโรงเรียน เพื่อสร้างรากฐานสำคัญในการลดอุบัติเหตุ และสร้างสังคมที่มีวินัยจราจร นอกจากนี้ยังได้มีการนำทัพสื่อสัญจร Social on Tour ปลดล็อกซอฟต์พาวเวอร์สร้างเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ด้านสี่ภูมิปัญญาในท้องถิ่น คือหมอนขวานผ้าขิดบ้านสีฐาน ตำบลป่าติ้ว ที่ปัจจุบันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล มีคำสั่งจองจากต่างประเทศ สร้างรายได้ให้กับชุมชนมากกว่า หนึ่งล้านบาทต่อเดือน กลุ่มโคขุนหนองแหน อำเภอกุดชุม แหล่งผลิตเนื้อโคคุณภาพระดับพรีเมียม สาม สายพันธุ์ คือ ชาโลเล่ แองกัส และวากิว ที่หากใครไปจะได้เรียนรู้กระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ตามด้วยศูนย์เรียนรู้ด้านการหล่อทองเหลือง ตำบลนาสมัย อำเภอเมืองยโสธร ซึ่งเป็นงานฝีมือระดับครูช่างศิลป์หัตถกรรม ทำรายได้เลี้ยงพนักงานคนละ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อวัน ที่สำคัญลูกค้าสามารถสั่งทำลวดลายได้ตามความต้องการ และกลุ่มจักสานกระติบข้าวบ้านดอนกลาง ตำบลหนองเรือ อำเภอเมืองยโสธร ที่เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่สร้างรายได้ให้สมาชิกและชุมชนประมาณเดือนละ สี่หมื่น บาท เป็นการจุดประกายให้เห็นถึงพลังของซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถแปลงมรดกทางวัฒนธรรม ให้เป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในท้องถิ่น และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้มาสัมผัสกับเสน่ห์ของจังหวัดยโสธรที่รอให้ทุกคนได้มาค้นหา และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนจังหวัดยโสธรให้ดียิ่งขึ้น ภายใต้การนำของนายชาญชัยสอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายสัญชัยพัฒนวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ตลอดจนคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนจังหวัดยโสธร